Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนท่านาจานวิทยา โรงเรียนท่านาจานวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่สี่ ตำบลคำสร้างเที่ยง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านท่านาจาน บ้านท่าสะอาด บ้านโนนสมบูรณ์ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน โรงเรียนท่านาจานวิทยา ได้จัดการศึกษาโดยยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาตลอดจนปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร สติ และปัญญา และความรอบคอบ พอเพียง ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ สู่มาตรฐานการศึกษา การจัดการแบบมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนท่านาจานวิทยาได้ตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือของการพัฒนา และรณรงค์ความปลอดภัยในสถานศึกษา อีกทั้งสร้างต้นแบบการดำเนินการความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนท่านาจานวิทยาได้ดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่สอง โดยมีประเด็นต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง นโยบายด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนท่านาจานวิทยา ได้ตระหนักให้ความสำคัญ และเล็งเห็นความจำเป็นเร่งด่วนของความปลอดภัยของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยได้มีนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง แผนการดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ให้เป็นไปตามแผนงานด้านความปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสถานศึกษาที่ได้กำหนดไว้ โรงเรียนท่านาจานวิทยาได้จัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามแผนการดำเนินงาน และได้รับการประเมินจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเด่น ซึ่งทางคณะกรรมการได้แนะนำปัญหาที่ต้องแก้ไข เช่น สระน้ำที่ไม่มีรั้วกั้น โรงเรียนได้ดำเนินแก้ปัญหาโดยทำรั้วกั้น และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก้ปัญหาโดยการถมสระน้ำ โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน วัด ร่วมกันบริจาคเงินในการถมสระในครั้งนี้ สาม นำเสนอกิจกรรมที่โดดเด่น ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานศึกษา ที่สามารถเป็นต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนท่านาจานวิทยา ได้มีกิจกรรมที่โดดเด่น และสร้างผลงานที่มีชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ในด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการประกวดโรงเรียนน่าอยู่ ในโครงการโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สี่ แผนอพยพหนีไฟของสถานศึกษา โดยกำหนดบทบาทหน้าที่บุคลากรผู้รับผิดชอบไว้ชัดเจน โรงเรียนท่านาจานวิทยา มีโครงการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้มีการดำเนินการตามโครงการ โดยมีจัดอบรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีแผนการอพยพหนีไฟของสถานศึกษา ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของครูและบุคลากรที่ได้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน ห้า รายงานผลการฝึกซ้อมดับเพลิงและการซ้อมอพยพหนีไฟของสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนท่านาจานวิทยาได้มีการจัดกิจกรรมการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟของสถานศึกษา โดยได้มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยและประสบการณ์ด้านต่างๆมาให้ความรู้และได้มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟเพื่อให้เป็นไปตามแผนและโครงการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา หก รายงานผลการปรับปรุงแก้ไข จากข้อเสนอแนะข้อร้องเรียนและการประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจากผู้ปกครองบุคลากรครูและนักเรียน โรงเรียนท่านาจานวิทยาได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในที่ประชุมผู้ปกครองได้เสนอแนะ ให้โรงเรียนถมสระน้ำเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนและในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมผู้ปกครองประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในเรื่องที่เสนอแนะดังกล่าวและได้ดำเนินการถมสระน้ำซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาชุมชนวัดร่วมสมทบในการดำเนินการถมสระน้ำในครั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียนทุกคน เจ็ด สถิติการประสบอุบัติเหตุอันตรายและการเจ็บป่วยของบุคลากรครูและนักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำผลมากำหนดตัวชี้วัดการเกิดอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยลดลง โรงเรียนท่านาจานวิทยามีสถิติการเจ็บป่วยของนักเรียนที่เข้าใช้บริการห้องพยาบาล แปด การดำเนินการกิจกรรมชมรมจปน้อยในปีที่ผ่านมาโรงเรียนท่านาจานวิทยาได้จัดชมรมจปน้อยภายในโรงเรียนเพื่อทำหน้าที่ดูแลรักษาและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานภายในโรงเรียนเพื่อให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในการนี้โรงเรียนท่านาจานวิทยาได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัยตามตัวชี้วัดและข้อเสนอแนะของคณะกรรมการในการประเมินทุกประการอันจะพอให้การขับเคลื่อนระเบียบวาระแห่งชาติแรงงานปลอดภัยและสุขอนามัยดีบรรลุผลสำเร็จต่อไป ในโอกาสนี้โรงเรียนท่านาจานวิทยาขอขอบคุณครับ